ท่านคุณผู้หญิงอายุ 57 ปีมีเลข 5 ดาวพฤหัสคู่กับเลข 7 ดาวเสาร์อิทธิพลของเลข ประธานดาวศุภเคราะห์และประธานดาวบาปเคราะห์ที่มาจับคู่กันส่งผลให้เจ้าชะตามักมีความคิดขัดแย้งในตัวเองอย่างรุนแรงข้อดีคือเป็นคนฝ่ายดีจิตใจดีมีคุณธรรม มีสติปัญญาดีเรียนรู้เร็ว และได้พลังบวกจากปีเกิดของท่านส่งเสริมให้ดาวพฤหัสอีก จึงส่งผลดีอย่างมากแต่ข้อเสียคือค่อนข้างดื้อรั้น เอาแต่ใจตนเองไม่ชอบการประนีประนอมทำให้มีศัตรูมาก จะทำอะไร ให้ประสบความสำเร็จค่อนข้างยากมัก จะต้องผ่านความเหน็ดเหนื่อย และอุปสรรคปัญหานานาประการทำให้งานที่ตั้งเป้าหมายไว้อาจไม่สำเร็จรุ่ง หรือทำได้ครึ่งครึ่งกลางกลางหรือหากจะสำเร็จได้ก็ต้องมานะบากบั่น พยายามอย่างสูงแต่กระนั้นผลของความพยายามของท่านจะทำให้ท่านสำเร็จได้ผลอย่างงามได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ เพราะได้อิทธิพล จากปราสาท ในตำราพรหมชาติ ขอให้สุขสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการครับ